平时咱冲茶个时候 เวลาปกติที่เราชงชา 第一次水 第一过水 得洗掉 น้ำรอบแรกในการชงชาเราต้องล้างทิ้งออกไป 特别是有朋友 有客人来揣人的时候 โดยเฉพาะเวลามีเพื่อนมีแขกมาหาเรา 市场无冲予别人食 ห้ามชงให้คนอื่นกินเด็ดขาด 是一种不礼貌 เป็นการเสียมารยาท 无礼貌 คือไม่มีมารยาท 也是一种不尊重别人个行为 และถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เคารพให้เกียรติคนอื่น 所以咱冲茶第一次水得倒掉 ดังนั้นเราชงชารอบแรกเนี่ยต้องเททิ้ง 倒掉 คือเททิ้ง 潮州话叫做洗茶 洗茶 คือการล้างชา 把茶石个烟顶洗掉 烟顶 คือฝุ่นละออง ล้างฝุ่นละอองที่อยู่บนใบชาล้างออกไป 第二过才开始食 รอบสองค่อยเริ่มกินกัน ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหล่าซือด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ หรือทักข้อความเข้ามาได้เลยค่ะ